สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนหน้านั้นก็ทำเอาชาวด้อมน้ำตาซึมกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อความของคุณแม่ของกามินที่ส่งถึงลูกสาวที่อยู่เมืองไทย ล่าสุดกามินก็ได้โพสต์สตอรี่เป็นข้อความของคุณแม่ที่ได้ส่งหากามินตั้งแต่กามินอายุเพียง 10 ขวบเท่านั้น โดยในจดหมายก็จะมีใจความว่า กามิน แม่รักลูกนะ กามินมีบางอย่างที่แม่อยากจะบอกลูกเสมอ ตอนนี้แม่จะบอกลูก แม่อิจฉาคนที่มีพี่สาวหรือน้องสาว เพราะแม่ไม่มีพี่สาวหรือน้องสาว นั่นเป็นเหตุผลที่แม่ปรารถนาที่จะมีลูกสาว และความปรารถนาของแม่ก็เป็นจริงกับลูก ลูกที่เกิดมาอย่างสวยงามและน่ารัก ที่ร้องเพลงและเต้นเก่ง และพูดจาคล่องแคล่ว ลูกทำให้แม่มีความสุขมาก ลูกคือชีวิตใหม่สำหรับแม่ เพียงแค่รู้ว่าแม่มีลูกสาวที่สวยขนาดนี้ บางครั้งก็รู้สึกเหมือนฝัน แม้ว่าแม่จะออกไปทำงานข้างนอก แม่ก็รู้สึกดีใจ เพียงแค่คิดว่าลูกอยู่ที่บ้าน อีกครั้งหนึ่ง แม่อยากจะบอกว่ารักลูก และแม่มีความสุขมากเพราะลูก ลูกรู้ใช่ไหมว่าลูกเป็นลูกสาวที่มีค่ามากสำหรับแม่ เรียกได้ว่าแม่ของกามินนั้นก็รักกามินมากๆ และเป็นคุณแม่ที่โรแมนติกมากๆเลยทีเดียว และล่าสุดทางด้านแฟนคลับก็ได้บอกว่าคุณแม่ของกามินกับคุณแม่ของแน็กชาลีนั้นหน้าเหมือนกันมากๆ เป็นเรื่องที่น่าบังเอิญจริงๆ และมีแฟนคลับจำนวนมากบอกว่าอยากให้กามินชวนคุณแม่และครอบครัวมาเที่ยวประเทศไทยคงจะเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆ และชาวด้อมก็คงจะมีความสุขไปด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ